สวัสดีครับ วันนี้พ่อควานก็จะพามาดูหนูใบเตยนะครับผม ในป่านะครับผมหนูใบเตยร้องลั่นเลยนะครับผม ก็ไม่รู้เป็นไรนะครับผม หนูใบเตยก็ร้องลั่นเลยนะครับผม เป็นอะไรหรือเปล่าหนูใบเตย เสียงดังสนั่นเลยนะครับผม พ่อควานก็ลุยไปทางนี้ไม่ได้นะครับผม ได้ยินแต่ เสียง หนูใบเตยนะครับผมร้องนะครับผมดัง เป็นอะไรเนาะหนูใบเตยเนาะ คิดถึงแม่แม่ เอฟ ซี บ่นี่ทำไมร้อง ดังจังเลยหนูใบเตยนะครับผม ร้องดังเลยทีเดียวนะครับผม ชน ชนป่าพังหมดเลยนะครับผม มีโคนต้นไม้ด้วยนะครับ ผู้ขวานก็ ไม่ทราบนะครับผม ว่านางเป็นอะไรนะครับผม ก็ร้องลั่นป่าเลยทีเดียวนะครับ ชนป่าหักหมดนะครับพังหมดเลยนะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับผม โอ้โห เล่นสนุกเลยหนูใบเตยนะครับผม วิ่งดันป่านะครับผมพังหมดเลยนะครับ สงสัยน้องก็ น่าจะกลัวนะครับผมในการอยู่ คนเดียวนะครับผม วิ่ง วิ่งเล่นจนป่ากระจายเลยนะครับผม เป็นอะไรอีกน้องใบเตย เป็นอะไรอีกครับผมดูชูงวงครับผม ดูชูงวงนะครับผมเป็นอะไรนะครับ เขาเป็นอะไรของเขานี่หนูใบเตย จนเป็นป่าราบหมดเลยนะครับผม นะพ่อควานมาอยู่ด้วยนะครับผม มาอยู่ใกล้น้องก็ เลิกร้องนะครับผม เลิกเล่นนะครับผม โอ้โหกระจุยกระจายเลยนะครับผม แรงเยอะมากนะครับผม พังเป็นรูหมดเลยนะครับผม กระจุยกระจายหมดเลยนะครับผม หนูใบเตยนะครับผม ชนพังหมดนะครับผมโอ้ เล่นแรงมากนะครับผม ใส่น้องก็น่าจะกลัวนะครับผมในการอยู่คนเดียวนะครับผม ไปไหนแล้วน้องใบเตยนะครับผม พ่อควานก็ไม่ได้ไปไหนนะครับผมแต่ว่า แค่ไม่ให้น้องเห็นนะครับผม ก็หาเห็ดอยู่ใกล้ๆเลยนะครับผม บริเวณใกล้ๆนะครับผม ก็ได้เห็ดนะครับผม ก็เยอะพอสมควรนะครับผม ก็ไม่ได้ไปไหนไกลนะครับผมก็อยู่ใกล้ๆน้องแล้วครับผมแต่ไม่ให้น้องเห็นนะครับผม ก็มุดป่ารอบๆนะครับผมรอบๆบริเวณนะครับผม หายหน้านะครับผมหายหน้าพ่อควานน้องก็ร้องลั่นเลยนะครับผม วิ่งกระจุยกระจายเลยนะครับผม หนูใบเตย กลัวในการอยู่คนเดียวนะครับผม หายหน้าไม่ได้เลยนะครับผมร้องลั่นเลยนะครับผม ชนป่ากระจุยกระจายหมดนะครับผม โค่นลงมาเลยนะครับผม เถาวัลย์ หนาๆก็เอาไม่อยู่นะครับผม ใบเตยสัตว์เรียบเลยนะครับผม ลองลงโคลนเล่นนะครับผม ถาโคลนแล้วหนูใบเตยนะครับผม ก็ วันนี้พาน้องมา อยู่ในป่าสักวันนะครับผมเพราะว่า น้องก็อยู่ติดบ้านมาหลายวันนะครับผม อยู่ติดบ้านมาสองสามวันแล้วนะครับผม เห็นเดินออกไม่ได้เลยนะครับผม <laughs> เดินออกไม่ได้เลยไปไหนมาไหนไม่ได้เลยนะครับผม วิ่งหาร้องลั่นเลยนะครับผม มาแล้วเห็นไหมนะครับผม ไปไหนไปตามนะครับผม น่ารักน่าเอ็นดูนะครับผม อยู่คนเดียวครับร้องลั่นเลยนะครับผม โอ้ชูงวง ได้กลิ่นอะไรเนาะหนูใบเตยเนาะชูงวงนะครับผม น่าจะได้กลิ่นเพื่อนช้างด้วยกันนะครับผมที่อยู่ ใกล้เคียงนะครับผมบริเวณ ละแวกใกล้เคียงนะครับผม ได้กลิ่นก็น่าจะ ดมกลิ่นนะครับผม ช้างด้วยกันนะครับผม ก็ สุดท้ายนี้นะครับผมพ่อควานก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กด ซับสไครบ์ นะครับผมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องหนูใบเตยด้วยนะครับผม ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ